คำประกาศ ที่ประชุมสมัชชาคณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนภาคใต้ ในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา ภาคใต้ได้เผชิญกับภัยคุกคามครั้งสำคัญ คือความพยายามที่จะเปลี่ยนสภาพพื้นที่ภาคใต้ จากการผลิตทางการเกษตร การประมง การท่องเที่ยว ไปสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมมลพิษ ภายใต้แผนพัฒนาภาคใต้ฉบับต่างๆ ซึ่งจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ทั้งภาค เปลี่ยนพลิกระบบเศรษฐกิจของคนภาคใต้ทั้งหมด ทำลายรากฐานของเศรษฐกิจของผู้คนทุกระดับ บ่อนเซาะทำลายวิถีวัฒนธรรม ความสัมพันธ์ฉันเครือญาติพี่น้องที่ภาคใต้มีอยู่อย่างแนบแน่น ปัจจุบันขบวนการกลุ่มทุนพลังงานผูกขาดกินรวบ นับเป็นภัยคุกคามลำดับถัดมา มีความรุนแรงและส่งผลสะเทือนต่อท้องถิ่นภาคใต้ รวมถึงฐานทรัพยากรอย่างรวดเร็วเฉียบพลัน ในขณะที่เรามีฐานทรัพยากรพลังงานน้ำมันและก๊าซจำนวนมหาศาลเพียงพอ แต่การสัมปทานขุดเจาะน้ำมันและก๊าซในประเทศ ได้ก่อให้เกิดการกีดกันคนท้องถิ่นให้พ้นจากเส้นทางผลประโยชน์ ทุ่มซื้อการสนับสนุนด้วยเศษเงิน ขนถ่ายทรัพยากรน้ำมันที่เป็นสมบัติโดยชอบธรรมของคนในชาติ สู่ตลาดต่างประเทศในราคาถูก ในขณะเดียวกัน ก็ปั่นกระแสสร้างสถานการณ์วิกฤตพลังงาน เพื่อเป็นข้ออ้างในการขึ้นราคาน้ำมันขูดรีดจากประชาชนในประเทศ รวมทั้งเพื่อการส่งเสริมการสร้างโรงไฟฟ้าด้วยพลังงานสกปรกและละเมิดสิทธิของคนเล็กคนน้อยเพิ่มขึ้น ด้วยโครงสร้างอำนาจการกำหนดทิศทางพลังงานและการให้สัมปทานเบ็ดเสร็จอยู่ในคนกลุ่มเดียว คณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนภาคใต้ประกอบไปด้วยกลุ่มองค์กรที่ทำงานเคลื่อนไหวกับประชาชนในพื้นที่ ครอบคลุมมิติฐานทรัพยากรทางทะเลพื้นที่เกษตรกรรม และมิติทางสังคมทั้งในเมือง กลุ่มองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กลุ่มผู้บริโภค แรงงานการศึกษา เด็กเยาวชน และกลุ่มผู้ด้อยโอกาส รวมไปถึงกลุ่มผู้ถูกละเมิดสิทธิในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้บรรลุความเห็นร่วมกันในการที่จะร่วมกันพิทักษ์รักษาฐานทรัพยากร ระบบเศรษฐกิจ ชีวิตและผลประโยชน์ของสังคมภาคใต้ รวมถึงสังคมประเทศโดยรวม ขอประกาศให้คณะรัฐบาลหยุดสนองและเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนพลังงานผูกขาดกินรวบ และขอประกาศเชิญชวนพี่น้องสาธารณชนคนไทยทั่วประเทศได้ร่วมกันสนับสนุนดังต่อไปนี้ 1. คณะรัฐบาลต้องหยุดสนับสนุนกลุ่มทุนพลังงานผูกขาดกินรวบ ด้วยการหยุดการให้สัมปทานผูกขาดในรูปแบบเดิม ที่กำลังขนสินค้าพลังงานออกไปจากเราในราคาถูก และขูดรีดราคาพลังงานภายในประเทศในราคาแพง ด้วยการอ้างสถานการณ์ต่างๆโดยการอ้างเพื่อการขึ้นน้ำมันราคาน้ำมัน ราคาก๊าซ ราคาไฟฟ้าและอื่นๆ เพราะ ฐานทรัพยากรและแหล่งทรัพยากรพลังงานเหล่านั้นเป็นของประชาชนคนไทยโดยชอบ 2. คณะรัฐบาลต้องหยุดการผลักดันการพัฒนาอุตสาหกรรมขนาดหนักในพื้นที่ภาคใต้ ที่เอื้อต่อกลุ่มทุนผลประโยชน์ เพราะเป็นการทำลาย ฐานเศรษฐกิจของคนท้องถิ่นก่อมลพิษและไม่ได้สร้างคุณประโยชน์ที่จะทำให้คนภาคใต้มีคุณภาพชีวิตสูงขึ้นใดๆเลย 3. เราและประชาชนคนภาคใต้ที่ได้ร่วมกันทำงานรวมทั้งเพื่อนมิตรที่อยู่ทั่วประเทศ เห็นว่าภาคใต้มีฐานทรัพยากรสมบูรณ์หลากหลาย และได้สร้างความผาสุกสร้างเศรษฐกิจสร้างวัฒนธรรมที่เข้มแข็งเรามีความภาคภูมิใจในรากเหง้า และภาคภูมิใจที่ได้อาศัยอยู่ในแผ่นดินนี้ เราเห็นว่าภาคใต้มีความเหมาะสมที่จะเป็นแหล่งอาหาร เป็นที่พึ่งพาของคนท้องถิ่นและเพื่อนร่วมชาติ ประเทศไทยได้ เจ็บช้ำและได้รับบทเรียนจากการพัฒนาอุตสาหกรรมจากการกระทำของกลุ่มทุน ในรูปแบบต่างๆมามากเพียงพอแล้ว อย่ามาหลอกเสียยาก ประกาศณวันที่ 3 มีนาคม 2556 ขอบคุณครับ
ในนามของเครือข่ายองค์กร พัฒนาเอกชนในภาคใต้นะครับ เรายัง ขอยืนยันนะครับ ตามเจตนารมณ์ที่ได้ประกาศไปแล้วนะฮะและก็ตลอดเวลาหลังจากนี้นะฮะเราจะติดตามนะครับ ติดตามสิ่งที่รัฐบาลชุดนี้คิด และก็กำลังจะกระทำอีกหลายเรื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้นะฮะและก็เรายังยืนยันว่าในส่วนของพื้นที่เครือข่ายของเราเองเราจะปฏิบัติการเรื่องของการปกป้องนะฮะเราจะยืนยันที่จะปกป้องและก็รักษาแหล่งอาหารของคนภาคใต้ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารของคนไทยทั้งประเทศเอาไว้นะฮะและก็จะยืนยันที่จะ <coughs> ขัดขวางนะครับ แล้วก็ปฏิเสธโครงการขนาดใหญ่ต่างๆ ที่จะเข้ามารุกรานในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะแหล่งอาหารเหล่านี้ฮะและก็โดยเฉพาะขุมทรัพย์ทางพลังงานที่กำลังเป็นประเด็นสำคัญอยู่ในตอนนี้นะฮะที่รัฐบาลพยายามหาข้ออ้างต่างๆ เพื่อที่จะกอบโกยผลประโยชน์ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปนะฮะในนามของพวกเราคนทำงานในพื้นที่ภาคใต้ แล้วก็ ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับเราจะติดตามเรื่องนี้อย่างถึงพริกถึงขิงนะฮะแล้วก็ จะมีการตอบโต้ทุกครั้งนะที่ มีการขยับมีการเคลื่อนไหวของรัฐบาลนะโดยเฉพาะในระยะสั้นๆที่รัฐบาลพูดถึงเรื่องของการ ขาดแคลนพลังงานอะไรพวกนี้นะครับเราก็ต้อง จะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดแล้วก็เรื่องที่รัฐบาลกำลังจะ มีการ ทำเรื่องการกู้เงินจากภายนอกนะฮะจำนวนนับ แสนล้าน2 แสนล้านเนี่ยนะฮะคิดว่านี่จะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วก็จะกระทบกับพวกเราแล้วก็เราก็จะติดตามเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเจตนารมณ์ที่พวกเรา คนทำงาน ในพื้นที่ภาคใต้นะครับกว่า 20 องค์กรยืนยันที่จะ ติดตามร่วมกันตรงนี้ครับ ขอบคุณครับ